สวัสดีนะฮะพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาในค่ายของ Nissan Almera นะครับ รถคันนี้ปี 2013 นะครับลูกค้าแจ้งว่า อาการนะครับเปิดแอร์นะครับเปิดแอร์นะครับ ปรับลมออกบนหรือว่าออกช่องแอร์กลางนะครับ ไม่ได้ลงเท้านะครับ แต่แอร์นั้นนะครับก็ยังเป่าลงเท้านะครับหรือว่า คือในช่วงที่เขาออกด้านหน้าปกติแต่พอปิดเครื่องหรือว่าปิดแอร์นะครับ ลมนั้นจะปรับตำแหน่ง ลงเท้านะครับหรือว่าเป่าไล่ฝ้านะครับประมาณนี้นะครับอาการที่ลูกค้าพบเจอ ประวัตินะส่วนใหญ่อาการที่เป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าเคยไปยุ่งเกี่ยวกับตัวมันเองนะฮะหรือว่าอาจจะถอดหรือตู้แอร์อะไรพวกนี้แล้วก็ใส่กับตำแหน่งไม่เหมือนเดิมนะครับทำให้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็เป็นปกติของ Nissan March Almera ครับที่มีเป็นแอร์ออโต้นะครับ ถ้าเราถอดตู้มันต้องไปถอดหรือตำแหน่งของเขาถ้าไม่ได้ mark หรือว่าใส่ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับโอกาสเพี้ยนนั้นก็จะมีนะครับ มาให้ดูค่าเกจนะฮะก่อนจะทำการแก้ไขแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าจาก ในพื้นที่นะครับอยู่แถวราชพฤกษ์นวนครเนี่ยที่มาใช้บริการร้านยูโรแอร์ครับไปดูค่าเกจ low high กันนะครับ นี่นะครับให้ดู ความร้อนสะสมนะครับ high pressure นะฮะอยู่ที่3 suction อยู่ที่30 PSI high side นะ270 PSI นะครับ อันนี้คือท่อแอร์นะครับคลายเหงื่อนะครับแต่ว่าแอร์นั้นไม่ตัดนะครับ warm นานแล้วสักพักหนึ่งมาให้ดูนะครับว่า ด้านในมันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ นี่ก็วันนี้แดดจัดจ้านนะครับนี่จัดเลยนะครับ นี่ครับรถผ่านการใช้งานมานะครับ 126,410 กิโลเมตรครับ อุณหภูมิหน้าช่องแอร์ที่ทำการเสียบอยู่ตอนนี้นะครับนี่อยู่ที่ 31.1 องศาครับอุณหภูมิภายนอก 41.5 องศานะครับ ให้ดูครับปัญหาลูกค้าที่พบเจอครับให้ดู นี่ครับ ปรับลมนะฮะปรับลมแรงสุดนะครับออกบนเห็นไหมครับออกบน นี่ครับลมที่ได้ครับดูครับไม่ออกนะครับ ใบพัดไม่หมุนเลยนะครับนี่ แต่พอมาดู ด้านล่างเนาะด้านล่างเดี๋ยวให้ดูสักครู่หนึ่งนะฮะมาให้ดู ด้านล่างให้ดูครับเป่า นี่ครับด้านล่างครับลม ให้ดูนะครับ นี่ครับความแรงลมนะฮะ ทางที่ปรับออกบนดันมาลงเท้านะครับ 34.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้นะครับนี่ อาการลูกค้าก็เป็นประมาณนี้ครับทั้งที่ เราปรับบนปรับลมออกบนก็ยังลงเท้านะครับ ถึงเราจะปรับอันไหนก็นั่นแหละ ก็ยังไม่ค่อยที่จะออกนะครับอันนี้ ออกเท้าออกตัวนะครับแต่ไปขึ้นไล่ฝ้าอย่างเงี้ยฮะ ขึ้นออกไล่ฝ้าตรงนู้นนะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ พอ ปรับรองเท้านะครับ ดันมาออกตรงนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปรับลมนะฮะ ไปที่ตำแหน่งลงเท้านะฮะลงเท้านะฮะดันมาออก ตรงไล่ฝ้านะ 22นะฮะกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ นะฮะ นี่นะครับนี่ก็เป็นลักษณะหน้าตานะฮะตัวที่มีปัญหานะครับก็คือตัวนี้เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ โอเคนะครับ การรื้อก็ประมาณนี้ครับนี่นะครับนี่ก็เป็นอะไหล่ที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับให้ดู แป๊บนึงนะครับ นะครับ ซ้ายมือของเดิมขวามือของใหม่ครับ มาให้ดูหลังจากที่ช่างยูทำการแก้ไขให้ลูกค้านะครับมาให้ดู ปรับลมออกบนนะครับก็มีลมนะหน้าช่องแอร์ครับ 23.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนี่นะครับ ก็ออกเป็นปกติเดี๋ยวจะปรับโหมดรองเท้าให้ดูนะครับออกบนนะให้ดูกัน ให้ดู มีออกบนนะครับนี่ มีออกนะครับแล้วก็ไปดูออกล่างฮะออกล่างสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อสักครู่ครับ นี่ก็มาให้ดูนะฮะลงล่างนะลมก็ออกนะครับนี่นะครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับมา ออกบนนะฮะออกบนก็ออกนะครับนี่นะครับออกบนก็ออกนะครับ ด้านนี้ไม่ออกนะครับเพราะว่าไม่ได้ปรับนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับใบเขายังหมุนอยู่ ประมาณนี้ฮะ ก็ไม่ออกนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับเคสนี้นะครับใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ ปรับลมออกบนไม่ออกบนครับไปออกเท้านะครับอันนี้นะครับ ถ้าลงเท้าอย่างเดียวก็จะลงเท้าอย่างเดียวนะนี่ นี่ก็จะมีอยู่นิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยนะ ประมาณนี้นะ นิดหน่อยเนาะโอเค ไปดูด้านล่างฮะ ด้านล่างนี่จะแรงเลยนะ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่างยูก็มาฝากไว้ประมาณนี้ครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องเช็คระบบ high pressure ให้ลูกค้าด้วยนะครับว่า servo ลมร้อนทำงานปกติไหมนะครับโอเคครับขอตัวตรวจเช็คเพิ่มเติมสักครู่หนึ่งครับตัวค่าเกจนะฮะ low high นะครับหลังจากที่ เปลี่ยน servo ออกบนรองเท้าให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ traction 25 ครับ high side 230 นะครับผม ประมาณนี้นะครับนี่ครับ แอร์นั้น run-in ไปยังไม่ตัดนะครับเดี๋ยวจะปรับตั้งมอเตอร์ servo ปรับลมร้อนให้ลูกค้านะครับ ตัวเลขนะครับหลังจากที่ทำการ ปรับตั้งมอเตอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับให้ดูครับความเย็นก็เริ่มที่จะ ลงมาเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนี่นะครับจาก 21 นะครับลงมา 14 นะครับลงแบบก้าวกระโดดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะลงไปได้กี่องศานะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวช่างยูขออนุญาตเข้ามาในรถนะครับให้ดูครับ พร้อมกันเลยนะครับ หลังจากที่ ก่อนทำการ แก้ไขให้ลูกค้านะครับ นี่ครับดูครับจากที่20ประมาณ22นะครับที่ก่อนทำการปรับตั้งนะครับ เห็นทันตานะครับแป๊บเดียวนะครับปุ๊บลงมานะครับลงมาสัก10องศาแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ ทำให้ความร้อนสะสมในระบบสูงครับหรือว่าวัดค่าเกจ low high นะจะเห็นว่า ค่าเกจด้าน high side นั้นจะสูงผิดปกตินะครับผมนี่เห็นไหมครับ ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ สำหรับ Nissan March Almera Note เรารู้จุดรู้ปัญหานะครับว่า มันเป็นที่จุดไหนนะครับแก้ไข ตรงจุดนะครับตรงอาการนะ อันนี้ก็คือมาก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับระบบน้ำยานะครับอันนี้ก็เป็น เกี่ยวกับ มอเตอร์อย่างเดียวนะครับนี่ครับก็มีผล ต่อการตัดต่อของระบบแอร์ด้วยนะครับนี่ ข้างนอกนี่ร้อนมากนะครับข้างนอกนี่ร้อนมาก นี่ครับลงมานะครับ นี่ครับ นะครับ 9.6 นะครับก็เอาเป็นว่าหลังจากปรับให้ลูกค้านะครับ ก็กลับมาเย็นเป็นปกตินะครับผม นี่ครับลงเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่ครับความเย็นนะครับปรับ ตอนมาช่างยู test อาการก็เป็น20นาทีนะแอร์ไม่ตัดความร้อนด้าน high side นะปาไป207 208 psi นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจาก run-in ไปสักประมาณ1นาทีนะครับความเย็นนั้นก็เริ่มลงมานะครับที่ 6.5 องศานะครับ นี่นะครับยังไม่ตัดนะครับผม ก็ถือว่าแบบนี้ตัวเลขแบบนี้นะฮะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับสำหรับ March Almera Note นะฮะ อันนี้ก็ยังลดลงได้เรื่อยๆนะครับอันนี้กลางแดดนะครับเปรี้ยงเลยนะฮะนี่ ข้างนอกก็เกือบ45องศานะครับผม เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งฟิลเตอร์กรองแอร์เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงรังผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำครับ ให้ดูหลังจากที่ระบบเป็นปกตินะครับมาดูค่าเกจนะครับหลังจากที่แก้ไขให้ลูกค้านะครับมา โดยที่ด้าน suction ฮะ20 psi high side 195 psi นะครับมาให้ดูครับความเย็นนะฮะตอนนี้ครับ ให้ดูครับ อากาศตอนนี้สภาพอากาศครับอยู่ที่46องศานะครับถือว่าร้อนจัดจ้านเลยนะจัดจ้านเลยนะความเย็นหน้าช่องแอร์ก็ลงมาที่ 6.9 องศานะครับแอร์ตัดนะครับนี่นะครับการปรับก็ ให้ดูครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับปรับ ประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยส่งงานสำหรับเคสนี้ก็จบสวยๆ ราคาก็สบายกระเป๋านะครับสำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่มีปัญหาแบบนี้อาการแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยูก็คงขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม งานครับกราบขอบพระคุณลูกค้าที่มาใช้บริการครับ